สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูยาในหนังสืออ่านให้แม่ฟังค่ะ เด็กๆคะเตรียมหนังสือแล้วใช่ไหมคะ มาเปิดหนังสือกันค่ะเด็กๆ เวลาเปิดหนังสือนะคะ เปิดจาก เปิดหน้านะคะ เปิดเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ บทที่1สระอะวันก่อนเราอ่านไปแล้วนะคะ คลิปที่แล้ว เวลาเด็กอ่านหนังสือนะคะ อ่านจากข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างกวาดสายตาจากด้านซ้ายและมาอ่านด้านขวานะคะ ดูนะคะ วันนี้เราจะมาอ่าน กันค่ะเด็กๆเอาคำที่หนึ่งค่ะเด็กๆ พระสงฆ์ คำที่ครูยาให้เด็กๆอ่านนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะ เห็นไหมคะสระอะสีแดงของครูยานะคะ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะ เผยแผ่พระศาสนาแทนพระพุทธเจ้านะคะ ที่เราพบกันนะคะ ต่อไป มะนาว มะนาวนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆมะม่วง มะม่วงนะคะ เป็นผลไม้ถ้าสีเหลืองนี่สุกแล้วหวานนะคะ เด็กๆมะม่วงนะคะ ต่อไปกระปุก กระปุกเป็นกระปุกออมสินนะคะ เด็กๆจะได้หัดอดออมนะคะ ฝากเก็บไว้เยอะๆเวลาเงินเหลือของเรานะคะ กระโปรง กระโปรง กระโปรงนะคะ เป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะ ของเด็กผู้หญิงค่ะ ของผู้หญิง กระเป๋า กระเป๋า เมื่อกี้นะคะที่เด็กๆอ่านฟังครูยาอ่านไปเป็นคำสองพยางค์หมดเลยค่ะ ออกเสียงสองครั้ง ต่อไปค่ะ ปีระกา ปีระกา ออกเสียงสามครั้งนะคะ เป็นคำสามพยางค์ มะพร้าว มะพร้าว มะไฟ มะไฟ กระดูก กระดูก กระโถน กระโถน กระทะ กระทะสระอะนะคะ เป็นออกเสียงอะนะคะ อยู่หลังพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นนะคะกอไก่รอเรือ นะคะ มันมีอยู่สองตัวนะคะเขาเรียกพยัญชนะต้น อ่านว่ากระ นะคะ ทะโทอะทะ อันนี้อ่านว่าทะนะคะ เป็นพยัญชนะ ตัวข้างหน้านะคะตัวเดียวนี่คือทอทหารอ่านว่าทะ คำนี้ข้างหน้าอ่านว่ากระ ข้างหลังอ่านว่าทะนะคะพอมาผสมคำกันจะอ่านรวมกันว่ากระทะ นะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะ ปีระกานะคะปออีปีรออะระกออากานะคะครูยาเน้นสระอะรออะระ สระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะเสมอนะคะเด็กๆนะสระอะจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะคำนี้จะอ่านว่าปีระกา มะไฟ มออะมะฟอไอไฟ เด็กๆสังเกตดูสิคะสระอะอยู่หลังมอม้านะคะ เป็นพยัญชนะต้นมอม้าสระอะมออะมะฟอไอไฟแต่ว่าพยัญชนะตัวนี้คือฟอฟันฟอฟันอยู่หน้าฟอฟันอยู่ข้างหลัง สระไอไม้มาลายนะคะเด็กๆดูนะมันไม่เหมือนกันนะสระสองตัวนี้คือสระอะกับสระไอ นะ มออะมะนะคะฟอไอไฟ มะไฟ สังเกตนะคะแต่ละสระแต่ละตัวจะอยู่ไม่เหมือนกันบางตัวจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะบางตัวจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะเด็กๆเหมือนสระอะอยู่หลังมอม้าฟอฟันอยู่หลังสระเอยมะไฟ นี่คือความแตกต่างของสระนะคะ ทีนี้เมื่อเด็กๆนะคะ ฟังครูยาอ่านจบแล้วเด็กๆก็ไปอ่านในอ่านให้แม่ฟังนะคะ หนังสืออ่านให้แม่ฟังนะคะ อ่านเหมือนที่ครูยาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะไม่ต้องสะกดก่อนค่ะเด็กๆอ่านเป็นคำไปเลยพระสงฆ์ปีระกาเด็กๆว่าอะไรนะปีระกามันเป็นรูปไก่ มันปีนักษัตรอะค่ะเขาเรียกว่าปีระกานะคะ มะนาวมะพร้าวอ่านมาจนถึงกระทั่งกระทะ นะคะอ่านให้คุณแม่ฟังนะคะ และก็คุณแม่ก็จะเซ็นชื่อกำกับให้เด็กๆนะคะ ฝึกไปก่อนนะคะเด็กๆไม่ต้องเครียดค่ะผู้ปกครองก็ไม่ต้องเร่งรัดให้เด็กอ่านจนได้ครบทุกคำนะคะเอาพอสมควรนะคะสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีสัก 4-5 คำนะคะผู้ปกครอง วันนี้นะคะครูยาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ